สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขจักรราศีลาวพัฒนาค่ะ งวดประจำวันที่ 10 มกราคม 2565 ค่ะ เผลอแป๊บเดียวนะคะ ก็จะใกล้วันงานพิธีสำคัญของอาจารย์ก้อยและอาจารย์พงศกรแล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มาร่วมบุญกับเราทอดพระป่าสามัคคีค่ะ ในพิธียกเสาหลักเมืองโบราณนะคะ เราจะเดินทางกันวันศุกร์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะ ท่านใดอยากจะร่วมบุญสามารถที่จะโอนเงินเข้ามาร่วมบุญกับอาจารย์ได้นะคะ แล้วตอนนี้จะบอกว่าเหลือเจ้าภาพต้องการเจ้าภาพอีกหนึ่งท่านเท่านั้นสำหรับเทียนมงคลนะคะ เทียนเบิกทรัพย์เบิกโชคลาภหนุนดวงค่ะ
เหมือนรอใครเลยนะเหลือชุดสุดท้ายมันมีเจ้าของน่ะแต่ไม่รู้ของใคร
ค่ะ จะบอกว่า
นะ
รอบนี้เป็นพิธีที่ดีที่สุดตั้งแต่เราจัดมาเลยทีเดียวนะคะท่านใดสนใจอยากจะร่วมบุญกับเราก็ติดต่อเข้ามาค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันรอบนี้ อาจารย์พงศกรจะให้เลขอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะก่อนจะไปรอบนี้อาจารย์พงศกรให้เลขอะไรต้องไปดูรอบที่แล้วก่อน ว่าอาจารย์พงศกรให้เลขอะไรนะคะ เมื่อวันที่ 7 มกรานะคะ อาจารย์พงศกรให้ 1467250 นะคะ
ดาวเด่นให้2กับ6มา1ตัวอีกนะครับ
ค่ะ
ก็สรุปแล้วเลิกบนออก160เลิกล่างออก11นะครับ ชุดนี้เลขจักรราศี ลาวพัฒนานี้3ตัวหลังคือรางวัลที่1ใช่ไหมครับ2ตัวหน้าคือหลักแสนกับหลักหมื่นคือ2ตัวล่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสูตรนี้เข้าเฮงเฮงปังปัง3ตัวบน160นั่นเองแถมดาวเด่น2กับ6มา1ตัวก็เฮงปังดังรวยอีกนะครับข้างล่างถ้าไม่เบิ้ลมันก็มี1อยู่ในชุดอยู่แล้ว11นะครับ ก็ถามว่าชุดนี้ดังกระจัดกระจายเลยอาจารย์บอกเลยนะครับใครไม่ดูที่ผ่านมาถือว่าพลาด
บอกแล้วว่าต้องค่อยๆเรียนรู้ศึกษากันไป ค่อยๆดูทีละเทปสะสมไปเรื่อยๆ ถ้าคุณตั้งใจดูตั้งใจฟัง แล้วก็มีการช็อตโน้ตจดเอาไว้เนี่ยรับรองเลยว่า3ตัวไม่ได้ไกลจากตัวคุณ เพราะหลายๆท่านก็ปังๆกันมาแล้วนะคะ
ครับก็ยินดีกับสมาชิกด้วยก็
แล้วก็ที่สำคัญต้องขอขอบพระคุณนะคะ สมาชิกหลายๆท่านนะคะ ที่ได้โอนเงินมาให้อาจารย์เมื่อคุณมีโชคลาภนะคะ ก็ขอให้คุณมีโชคลาภอย่างต่อเนื่องแบบไม่ขาดสายปังๆกันไปเลยตลอดปีนี้ เรามาดูกันค่ะ รอบนี้อาจารย์พงศกรให้เลขอะไรบ้าง
ผังที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้คือผังเลขนำโชคจักรราศีลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่10มกราคม 2565 มีดาวตามผังเลยนะครับด้วยกันทั้งหมด7ดวงดาวนะครับทุกงวดนะครับต้องบอกก่อนที่มาที่ไปของการคำนวณสูตรนี้คือการคำนวณด้วยสูตรโหราศาสตร์และดาราศาสตร์ร่วมกันนะครับโหราศาสตร์ก็คือดาวทั้งหมดอยู่แล้วดาราศาสตร์ก็คือดาวที่เดินจริงนะครับเมื่อทำการสมผุดดาวต่างๆแล้วดูองศาลิปดาดูตำแหน่งแล้วตัวไหนสวยอาจารย์ก็ดึงออกมา จึงมีทั้งหมดด้วยกัน7ดวงดังนี้นะครับดวงที่1คือดาวอาทิตย์ครับ
เลข1ค่ะ
ดาวพุธครับ
เลข4ค่ะ
ดาวศุกร์ครับ
เลข6ค่ะ
ดาวเสาร์ครับ
เลข7ค่ะ
ดาวพฤหัสบดี
เลข5ค่ะ
ดาวสองครับ
เลข2ค่ะ
ดาวจันทร์ครับนะครับดาวมฤตยูครับ
เลข0ค่ะ
ครับทั้งหมดด้วยกัน7ดวงนะครับ1 4 6 7 5 2 0นะครับ ใน7ตัวนี้เราต้องทำการผสมจับคู่ดาว เพื่อทำการผสมกันก่อนนะครับมีดังนี้นะครับเอา1เป็นประธานนะครับ1 0 1 6 1 4 1 2 1 5 1 7เอา0นั่นเป็นตัวประธานนะครับ0 6 0 4 0 2 0 5 0 7 6เป็นประธาน6 4 6 2 6 5 6 7เอา4เป็นประธานนะครับ4 2 4 5 4 7 2เป็นประธานคือ2 5 2 7 5เป็นประธานคือ5 7นะครับอย่างนี้จะได้ทุกคู่นะครับเมื่อได้ทุกคู่เสร็จนะครับกองดาวเลยแล้วกันรอบนี้เวลามีน้อยกองดาวและดาวเด่นรอบนี้มีด้วยกัน2ดวงดังนี้ครับดวงที่1คือดาวอาทิตย์ครับ
เลข1ค่ะ
ดวงที่2ดาวพฤหัสบดีครับ
เลข5ค่ะ
1กับ5อย่างน้อยต้องมา1ตัวถ้า1มาจับเลย1 0 1 6 1 2 1 5 1 4 1 7ถ้า5มา5 1 5 0 5 6 5 2 5 4 5 7อย่างนี้จะได้ทุกคู่ถ้าคุณไม่ชอบดาวเด่นที่อาจารย์เลือกมาให้นะครับจาก7ดวงนี้คุณอาจจะชอบดาวเด่นดวงอื่นนะครับคุณก็เอามาจับใส่ได้นะครับเพราะอาจารย์พยายามจะทำสูตรให้มันเข้าทั้งเลิกบนและเลิกล่างให้ได้และให้ได้มากที่สุดจากสถิตินะครับให้คุณได้เฮงปังดังรวยนะครับ ส่วนดาวดับอาจารย์ไปใส่ไว้ให้แล้ว ในเลขปลดหนี้ลาวพัฒนาเทปนั้นต้องออกก่อนเทปนี้นะครับ เมื่อเทปนี้เป็นเทปที่2ก็ยังมีเทปที่3ต่อไคลแม็กนะครับคือเลขนำโชคลาวพัฒนานั่นเองนะครับ สมาชิกในเดือนของมกราคม 2565 นะครับ อาจารย์จะเปิดไปถึงวันที่15นะครับหลัง15อาจารย์จะไม่รับสมาชิกแล้วนะครับเดือนละ450นะครับต้องบอกก่อนนะครับ ของเลขลาวพัฒนานะครับในสูตรของเลขไทย อย่างเลขโสรสพารวยนะครับ คุณต้องขอนะครับอาจารย์แจกให้ฟรีอยู่แล้วนะครับแต่เลขอื่นๆต้องคอยดูตามในคลิปเอานะครับในเทปแต่ละเทปที่อาจารย์จะออกมานะครับต้องบอกว่าทุกเทปของเราเป็นยังไง ปังปัง บอกแล้วปังปังไม่ปังอยู่ไม่ได้นะครับคุณไปตามมา10อาจารย์100อาจารย์นะครับเอามาเทียบดูนะครับว่าเลขของอาจารย์ปังจริงไหมนะครับอุตส่าห์ทำมาด้วยความสติปัญญาเต็มความสามารถนะครับคั้นมาทุกสูตรสูตรไหนดีเอามาใช้มาตั้งชื่อสูตรให้คุณได้ดูกันให้คุณได้ติดตามกันนะครับก็อย่าพลาดนะครับแต่ละสูตรแต่ละเทปของอาจารย์เด็ดทีเดียว ท้ายนี้ครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงปังดังรวยนะครับมีโชคลาภกันง่ายๆนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนนักกษัตริย์นะครับของจีนจะเปลี่ยนนักกษัตริย์คือวันที่3 กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์
2565 นะครับจะเปลี่ยนนักกษัตริย์ตั้งแต่วันที่3ทุกปีของเดือนกุมภานะครับเป็นสูตรคงที่นี่คือวิธีการเปลี่ยนนักกษัตริย์ของจีนนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ตรุษจีนนะ นี่จะนับคนละแบบ
ฉะนั้นช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงท้ายของปีนะคะ
ใช่ของ
มันเหมาะกับการที่เราจะมาทำบุญเสริมดวงค่ะ
แก้ดวงแก้ดวงชงแก้จะชงไม่ชงแก้เพราะสุดท้ายปลายปีนี่แหละสำคัญนักเชียว
ค่ะ <laughs> มักจะเตะโดนตะปู
เอ้ยฉันชงทั้งปีไม่เป็นไรมาปีไอเดือนสุดท้ายนี่แหละจะรอดไม่รอดกันก็ตรงนี้แหละนะ
ค่ะ ก็เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วสำคัญขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยโรคระบาดทั้งหลายทั้งปวงนะคะมีโชคลาภกันทั่วหน้าปังๆตลอดปีไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
Everybody shake it, baby.